ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าเขาทำตามเงื่อนไขในช่วงกลางถึง late game
ได้มาของทางนี่นะครคือเควินครับเจ็บครับ
เอาแล้วเข้ามาครับจะย้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับติด Magnetic Field ครับแต่ว่าพยายามจะจับโจมตีครับ
โอ้โหนี่
damage ครับและเป็น Slate of Submission เควินครับกำลังจะตายกันก่อนหน้านั้นไปแล้วหนึ่งคนค้รับเยกุไม่รอดแต่เควินก็ไม่รอดเช่นกัน
โอ
double kill จากไอปอโปร
บอกเลยก็เป็นซี่อิสแทรกอิสแทรก
ใช่ครับย้ำอีกครั้งอันนี้จะแข่งแข่งใน patch เก่าครับและโทนี่โดนอยู่ครับกดเนี่ยจะเรียมโดนลุมห้าโทนี่ไหวไหมโอ้และพยายามจะเอาตัวรอดกดตัวแข็งครับและยื้อเวลานานมากสำหรับโทนี่โดนเก็บโดยเว่ยๆครับโอ้ที่เหลือต้องรีบเคลียร์
เจ้าโทนี่ครับ โอเค น่าจะได้ลอยก็ปิดนะ
อ้าวและเอเลสครับมาเจอเกี่ยวจังหวะนี้โดนบินเต็มเรียบร้อยห้า
ข้างบนครับ โอ้ย
stack ครับเยกูเก็บ kill ด้วย
โดนดัก
เอ็น ที เอ็น ซี กับแฮปปี้ครับจะมาดักใส่คาวายครับและบินโฉบไปหนึ่งทีครับรำสวนมากดพันพันนิสใส่ตะโลจัดๆครับและหาจังหวะต่อดอกไม่สำเร็จครับ
ถ่ายครับ ได้ไหม
เอ็น ที เอ็น ซีเก็บมากครับแล้วเจอ
ข้างบนครับ
เอ็น ที เอ็น ซี ก่อนในพุ่มตรงนั้นเวยๆมา skill ใส่ในเจเรียมครับเอเลสครับตั้งหลักครับพยายามจะยิงช่วยจากด้านหลังครับแต่ว่า damage ดูจะไม่ค่อยถึงครับและเบสเลตออฟซัมชันมาเวยๆครับบินซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเวยตายก่อนครับเจอแฮปปี้เก็บ
โอ้ปิด ออกเครื่อง
kill เอ็น ที เอ็น ซี ครับบินไปแต่เพื่อนบอกว่าไม่เอาแล้วได้ออกขวาครับเวฟบนทำไว้แล้วครับและดูครับลง
เอาเท้าล่างครับ
skill ใส่คาวายบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเขารู้หรือยังไร
โอ้แรงมากเลยเลีย โทนี่ไปรับสาม
โอ้และตัวของโทนี่ครับรับ damage หนักมากในขณะที่เวยๆครับไปบินใส่เอเลสอยู่ด้านหลัง
อ่ะบินแล้วนะบินแล้วนะ
โอ้และบินเสร็จปั๊บครับเอเลสครับมีจังหวะแต่แฮปปี้ครับตีเก็บเวยๆได้ครับแล้วป้อมตรงนี้แตกไปครับแล้วเซนกดตัวแข็งและเพิ่งจะใช้
แฮปปี้แฮปปี้ เฮ้ย
ulti ไปแต่ว่าใช้ได้อีกรอบหนึ่งไอป๊อปโปต้อง flicker หลบออกด้านซ้ายและสับไปโดนเอเลสครับแต่กดพลาดต่อครับหลบกายภาพครับแต่
เออรอรอรอ โอ้ยเซนเซนล็อกชิว
damage ที่เหลือมันยังเข้ามาอยู่โอ้และตัวของโทนี่รับไม่ไหวครับสามตัวด้านขวารับอยู่นานมากแฮปปี้บอกว่าจะสู้หรือจะถอยยังไงดีกดเรสตาเลียนไปแล้วสามครั้งครับและตอนนี้
โอ้บอลเลนฟรี
skill โหลดกดตัวแข็ง เอ็น ที ซี พยายามหาจังหวะในการผลักให้แฮปปี้แฮปปี้ดูดเลือดสวนขึ้นกลับมากด
เฮ้ย อ้าว
Conqueror ครับและเข้ามาบอกเลย damage เขาเวอร์มากและเอ็น
ไปไหน
ที ซี warp และลากตัวของเควินเควินมีเกราะมี Rock Shield กดเบสเรตโอ้แล้วยังรอดอีกครับ
มาดิ โอ้ยพระอะไรที่นู่นมีพระอะไรดีที่ชนิดไทเป
แต่ป้อมกลางครับคนเนียนเซนเซนเอกจะตีป้อมกลางและได้สิ่งก่อสร้างกลางไปจังหวะนี้เซนมี
อ้าว
ulti ครับรอจังหวะในการกดครับขึ้นไหมขึ้นแล้วจะเอาไอป๊อปโปเขาเลือกที่จะไม่ถอยด้วยแต่โดนผลักมาโอ้ย้เกือบจะสับดาบได้แต่ไอป๊อปโปยังสวนเก็บกลับมานี่มีคนอยู่ครับไอป๊อปโปกับตัวของโทนี่ครับยืนอยู่ด้านหน้าโอ้และเอ็นทีซีครับอ้อมมาจากด้านขวามือครับแล้วผลักนะโอ้ยอาหารจังหวะผลักแต่โดน
เออไปแล้ว วับ โอ โอ้มีความหวัง โอ้ยโทนี่ตก เอ็น ทีเอ็นซี
Magnetic Field ครับใช้ damage ไม่ได้ครับและโดนไล่มาจากตัวของเยกูครับโอ้และตาต้าบินใส่เอเลสครับและจังหวะนี้ดูไม่ดีสำหรับดีแท็กคารอนเวยๆลงไปนอนแต่ไอป๊อปโปยังคงอยู่ครับส่วนตัวโทนี่ครับเลือดน้อยมากครับคาวายคาวายเข้าไปตีใส่โทนี่ครับและมีการระเบิดเกาะหรือไม่
โอซาต้าบิน ไว้ไว้ใต้ วิ่งโอ้ยลบ
ระเบิดเกาะมาโอ้และยังรอดอยู่และเขายืนมองโอ้เขาตามต่อไม่ได้เขาไม่กล้าแต่ด้านล่างครับไอป๊อปโปครับยังคงเป็นความหวังของทีม
ไป ข้างหลังข้างหลัง
เอ็น ที เอ็น ซี ยังเหลือรอดอยู่ตรงนี้แฮปปี้มาพร้อมกับเยคุครับแต่ว่าตัวของเยคุครับมี
ของเขาละ
stack ครับแฮปปี้ต้องตีให้ไวที่สุดแต่ว่าสองตัวตรงนี้ครับแฮปปี้ดูเหมือนจะทนไม่ไหว
อูหนาจัด
damage ที่หลุดเลือดตู้กลับมาโอ้ลงไปนอนมีเกาะเกิดก็จริงแต่ว่าเกิดในตำแหน่งที่ไม่ดีกดเรสตาเลียนมาโดนดึงกลับมาจากตัวของวันเดอร์แมนและเป็น
โอ้
shutdown ของเยคุ
โอ้โหเพลงนี้ MOP ได้เปรียบ
โอ้และเลือดน้อยขนาดนี้ครับ เอาแล้วอาจจะต้องยอมครับให้เขาเอา Dark Slayer และสอง buff ไปแล้วโทนี่ครับต้องยืนย่อครับโอ้แต่โดน damage ที่เป็น true damage โทนี่กำลังจะตายเรียบร้อยครับเยคูมายิงปิดสกอร์สุดท้ายครับ
ตายแล้ว นะ เอาแล้วครับ
ดันตรงกลางมาแฮปปี้ครับเล่นจะยิงกันกลางครับแล้วยอมยิงป้อมซ้ายครับแล้วถมใส่เอเลสและตัวของไอป๊อปโปทันทีครับคาวายครับแล้วเก็บไอป๊อปโปได้ครับโอ้โหไหลมายาวๆแบบนี้ครับโทนี่เกิดกลับมาไม่ทันครับโอ้เดรกมาเลเตอร์ยังโจมตีอยู่นะครับแต่ว่าตีไปที่โทนี่และมาป้อมกลางต่อทันทีครับสำหรับ
โอโถมครับ โอคาวายไล่ยาวไอ้ปอตาย
MOP ครับ เอ็น ที เอ็น ซี ครับหักกระโจนใส่หนึ่งครั้งครับทำให้เขาแตกหมดก็จริงแต่ว่าเขาใช้
สองเท้าฮะ
skill เนี่ย ulti กลับมาจากตัวของออร่าและเยคูยิงอยู่กลางวงครับได้ยิงฟูฟรีฟรีอยู่ครับและเอเลสพยายามจะยิงแล้วแต่เหมือนจะไม่เข้าโอ้และคีปอยู่ตรงนั้นครับเยเคคีปออกได้และเข้ามา
โอ้ยไววิน ไวไวฟิกติด
skill มาทุกอย่าง และรอจังหวะที่จะสวนกลับแต่ว่าเลือดของเควินเยอะมากครับดูจากหลอดเลือดเขาดีฮะ
โอ้บาร์โค้ดจัดๆครับ
ส่วนเซนครับก็เป็นคนแนวหน้าครับและเยคูครับมีสององครักษ์เขาจะต่อทันทีครับโอ้จังหวะนี้มาตบแปะใส่หนึ่งทีสำหรับโทนี่ไม่มี
จะต่อนะ เวฟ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 
ulti แล้วครับ เอ็น ที เอ็น ซี ครับหาจังหวะเหมือนกันแต่ไม่ได้ติดฟิลไปแล้วครับเยคูมีจังหวะสวนกลับบ้างไหมครับดีแท็กคารอน
เคลียร์เวฟได้ครับ โอ้โหเคลียร์เวฟได้ครับม็อบไม่ฝืนแล้วนะครับเพราะเขารู้แล้วครับอีกสี่สิบห้าวินาทีนะครับโอ้
รู้แล้วว่ามัน โอ้ยเอาแล้วปาดอกพลาดครับ เอ็น ที เอ็น ซี ผลักใส่ครับและพยายามจะบินหนีครับแต่ตัวของคาวายครับพยายามจะไม่หนีครับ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 ปั๊บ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 จะเอาแต่แฮปปี้มากดของเรอร์
แฮปปี้รอช่วย ใจเอ๋
skill ใส่หมดแล้วใช่ไหมครับผมรอเจนเทลแมนดูเอลหมดเนี่ยแหละและเขาพยายามจะรับสวนครับและกำลังจะตายสำหรับคาวายโดนเก็บไปแล้วแต่ว่า
เข้าไว้ กระไต
เอ็น ที เอ็น ซี กำลังจะโดนเก็บไปเช่นกันเรียบร้อยไปครับและตัวของเควินครับมา skill โซ่แซ่ใส่แต่ไม่ตัวโดนตัวไอป๊อตโป
โอ้โหนี่ทารอนรอนถอยไปแล้วนะ
ครับ เอาแล้วเวลาไม่กี่วินาทีต้องใช้ให้คุ้มค่าครับ Dark Slayer ตรงนี้ครับโทนี่ครับอยู่ทางแคบๆเอเลสครับกำลังจะโดนเล็งจาก Demon Claw ครับของตัวเซนโอ้ไอบอสกำลังจะตายแต่ว่าแฮปปี้โดนหนักมากครับแล้วดูดเลือดฟื้นกลับมาครับแล้วโวยๆตายครับจากการยิงของเอเลสครับและเสียตัวของเซนด้วยเซนโดนสองชีวิตเอาแล้วเป็นจุดเปลี่ยนของทีมหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัว
โทนี่รับครับโอ้ยไอ้ป๊อต ไว้ไว้ใต้ เซเซก็เกิด อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ป๊อตไป อย่าคุยอย่าคุยอยู่
Dark Slayer ยังอยู่แต่โทนี่ครับไม่สนใจครับจะเล็งใส่เยคูครับเอเลสเข้ามาแต่มีเควินเข้ามาขวางครับล็อก
ล็อกชิว
shield มาสำหรับโทนี่และต้องเก็บครับตัวเควินให้ก่อนครับตัวบริการครับแล้วเหลือเพียงแค่เยคูเย่
ล็อกชิว โอ้ เฮ้ยซบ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 
เย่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 ไปไหนครับและด้านขวาตัวแมนครับแอบเนียนครับในขณะที่คาวายออกมาช่วยทีมตัวแมนไปขวาแล้วครับภาพตัดขวาเพื่อนภาพตัดขวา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 บ้าน
ซูเปอร์แมน เฮ้ย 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 ถามจริง เพื่อนเพื่อน ขวาขวา ขวาเออขวาเออ
บ้านตีบ้านเออจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ขวา จบแล้ว จบยังเออนั่นแหละ
เออนั่นแหละเออ นั่นแหละตีบ้านสักทีนะครับสุดท้ายครับเป็น เอ็น ที เอ็น ซี พระเอกครับกลับมาจบบ้านได้ครับเกมแรกของดีแท็กคารอน
ทำผิดอย่าเผลอ โอ้โห
ค่อนข้างที่จะได้กำไรกับการเลือกตัวเยอะครับ โอ้บอกเลย
โอ้โห
โอ้ว้าว
จัดว่าเจ๋งจัดว่าเจ๋ง
อ่ะ อ่ะ
ที่ผมคุยกันกับอินซี่ก่อนจะดีว่าพวกอ้อยเอาอีเนี่ยนะครับแล้ว ก็มีปะทะครับจะมาตัดหลุมครับตรงนี้ครับแต่ว่าลิโป้รับไปเยอะมากครับคาวายครับโอ้โหแล้วสไตลิ่งไนท์เข้าไปชาร์จกลางวงบอกเลยว่าเจ็บจัดต้องกดตัวแข็งแต่เว้ยๆยังเล่นได้เยอะ เอ็น ที เอ็น ซี ก็เจ็บมากครับแล้วก็ใช้ทุกอย่างไปหมดแล้วพยายามจะจุกหลบ skill แล้วจุกได้ดีแล้วโจน skill วน cooldown เข้ามาแล้วเพื่อนมาช่วยบอกเลยว่าลุงลุงยังหยุดไม่ได้จริงๆ ช่วยนะครับดักตัวเซนไว้เฟดดิ้งแฟนทอมครับแล้วกะจะโถมเข้ามุมนี้ไหมครับไม่สู้ครับเอเวอเรสต์เริ่มฟลิกถอยไปแมสเดเลชั่นครับลงไปหนึ่งจีดานาแอมโปมาจับยกไปโดนตัวสำคัญโอ้โหไอปอนโปร
อุ้ย
ท่านประธานาธิบดีป๊อตด้านหน้ามาต่ออิมเด็ดยื้อเวลาได้เยอะมากโทนี่เข้าไปยื้อเหมือนกันครับเวฟวอลกิ้งแล้วซีอังเคอร์เข้ามาหนึ่งทีด้านหลังเอเรสพยายามจะช่วยโทนี่โทนี่บอกไม่ไหว
โอ้ต้องยอมจริงๆครับกลัวมากครับ
เล่นแบบอยากดูแล้วข้างบนก็เอาอีกแล้วครับไปเวทป่าแต่ส่วนข้างล่างครับไถมาเหมือนกันครับโอ้แล้วเอเลสเจ็บมากครับแล้วด้านหน้าไถแล้วเปิดโฮรี่โซรีเทิร์นแล้วลากเอเลสออกไปไกลๆแล้วยอมแลกมาครับส่วนด้านบนครับไปตัดหลุมตัวของเซนนะครับยังบอกว่าต่อครับด้านล่างครับด้านบนแฮปปี้กำลังโดนรุมอยู่ครับตอนนี้ครับจับจุดกระชากปรากฏตัวแข็งไว้ก่อนครับแล้วโดนรุมเข้ามาแต่เซนโดน เอ็น ที ซี ไถหน้าเข้าเหมือนกันเอาสเก็ตหน่อยไหมแต่เขาตายยากเหลือเกินครับผมโอ้มีความถึกจัดๆกับส่วนด้านล่างครับก็เรียกได้ว่ายังกัน wave ได้อยู่ยังมีตัดคิวนี่มันยังไม่พอแหละ
เอาตรงมา
damage มันยังไม่ถึงนะครับด้านหน้ามาครับตัดปั๊บไปก่อนแล้วโทนี่เข้ามาขวางเรือไปสามตัวแล้วจับยกใส่ไหนมาแต่ว่าเขา flick ถอยไปแล้วมี เอ็น ที ซี ไปจับแถวหลังแล้วลากเข้ามาคุยบอกเลยว่าขยับแว่นนี่นะขอจับปรับเข้าให้
แต่เควินครับยัง
ตามมาตัวนี้ครับโทนี่โดนยิงเจ็บอยู่หลบ skill ได้สวยนะครับเอาขวางเรือคาวายไว้ก่อนครับขวางคาวายไม่เข้าไปแต่เขาได้ดัสเซเจอร์แล้วนะครับแล้วด้านหน้าไถมาต่อครับเดนเรียมครับโอ้โหสวยมากครับช็อตนี้ครับจากด้านตัวของคาวายแต่เควินครับไม่ไหวแล้วได้ เอ็น ที ซี ต้องรีบถอยแล้วโอ้โหเควินนะครับยังไถเข้ามาตบหลังต่อครับด้านหลังก็เคลียร์โรเลออนไปแล้วครับโอ้ไฟนี้ม็อบดีจัดๆครับด้านหน้ามาต่อแฮปปี้รับ damage ไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับและ double kill คาวาย
เป็นไฟที่ไม่น่า
ครับโอ้โหและ เอ็น ที ซี ต้องมารับแทนครับเสียเลือดไปครึ่งหลอดครับเนเจอร์เรียมเข้ามาโซนต่อแล้วเข้ามากระตุกจิตครับ เอ็น ที ซี ตายทันทีเอเลสต้องเสีย flicker แล้วโถมมาด้วยแผงหน้าที่ทรงพลังกว่าแล้ว triple kill มาไม่หยุดครับและแถวหลังครับเอเลสโดนยิงไปต่อแล้วยูเยคุครับเนี่ยยิงกันไปแจกคนละนัดไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
โอ้โหแล้วไปครับเกมนี้ไม่น่าจะไหวนะครับดีแท็กทารอนครับ
โอ้โห snowball แบบหยุดไม่อยู่เลยครับอ่าเราฟิกยิงหนึ่งดอกแล้วแฮปปี้พยายามจะฝืนเคลียร์แต่ว่าขอโทษทีฮะม็อบบอกว่าฉันต้องไปต่อในเกมถัดไปครับหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์ขึ้นมากับ MOP
ห้าเกมนะครับตั้งแต่เกมที่สองเลยนะครับ
ป้อมแหกง่ายมากครับผมบอกเลย
ครับผม
มีแต่ตัวตีป้อมแรงๆนะครับ stun ป้อมอย่างเงี้ย นะ ซี ดี อาร์ อุ้ยข้างล่างครับโป๊ะนั่นไงครับ
ว้าว combo เดียวเยคุ combo ใส่เอเลสเลยครับ
ถามว่าแปลกไหมไม่แปลก
หนักหน่วงมากโหและเซนมาจังหวะดีมากครับปิดป้อมปิดป้อมทันทีครับดีแท็กทารอนต้องยื้อให้ได้แฮปปี้กำลังจะตายเรียบร้อยครับเยคุยิงเก็บแฮปปี้ได้ฮะ
โอ้โห เคลียร์ไม่ได้ด้วยนะ โอ้เคลียร์ได้ โอ้เคลียร์ได้
แล้วมาปาดคีต่อครับปาดใส่สิ่งก่อสร้างครับมา skill ทุกอย่างดีมอนคอครับและใส่เซนแล้วจะเกี่ยวให้ได้ขอสับหนึ่งทีรอจังหวะนานเกินไปครับสับไปเสร็จปุ๊บครับกำลังจะตายสำหรับเซนครับบินใส่ติดตัวแข็งและป้อมไปทั้งคนทั้งสิ่งก่อสร้างครับแต่ว่าตัวของคาวายมาโดนจังหวะนี้เอเลสรำสวยฮะ
โอ้ไล่ครับไล่ครับ อุ้ยสับแรงมาก ซาตาบิ แข็ง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ไอ้นี่กำลังขึ้นไปครับดูสิ
ไอรีครับ
ออกไม่ขึ้นแล้วอุ้ยโดนเต็น
ถอยแล้วเซนครับ
เต็นแรงมาก
โอ้แล้ววางวาร์ปไว้ครับในตำแหน่งที่น่ากลัวด้วยครับและลูอี้มากดครับอันติและรอจังหวะกลับบ้านกลับบ้านกลับได้ครับ
ลูอี้ล้าง เรียก โอ้โดนขัด อุ้ย อุ้ย
แต่ไม่น่าจะกลับมาเฮ้ยกลับมาเอเลสและคนแรกลงมาแบบนี้ครับโอ้โหผมตกใจเอเลสกำลังจะตายเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย what ถามจริง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แบบตอนนี้เมื่อกี้เป็น
จริง
question mark ผมนะว่ากลับทำไมนะ
นั่นเนี่ยฮะมีเอเลสครับ
เออมีเอเลไซเคิลนะครับเฮ้ยเฮ้ยเซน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 
เอเลสไซเคิลครับและเลือกที่จะใส่ครับและเซนกำลังใส่เรียบร้อยครับ เอ็น ที ซี ทำได้สวยฮะ แต่มีเอเลสหมดครับตัดภาพปั๊บปั๊บ ข้างบนดิ ตรงนี้ตรงนี้เอา
ตัวนี้ก็ตายอ้าวเฉย
เอาเอาตรงนี้ตายข้างบนด้วย
เออเนี่ย
เอ้ยลำไปปั๊บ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 อ้าวครับแต่ว่าเซนมาโอ้โหยืนโอ้ยไม่ทันครับจะ
เอาบิน รับแข็งเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา อู้หาย
warp แล้วฮะ
โอ้โหทำไม
โอ้ยแต่ว่า warp ลงไปตรงนั้น โอ้แต่ว่าจากเกียร์คีฟครับโดนแทงเข้าไปเซนหนักหน่วงมากครับโทนี่เข้ามาช่วยรับครับโอ้แต่คาวายครับพยายามจะเข้าไปกดตัวแข็งกันป้อมครับคาวายอุ้ยไอริแรงจัดๆครับโอ้ไม่สนใจ damage สิ่งก่อสร้างกลางแตกข้างบนแตกโอ้ตัวแตกอ้าวแล้วเสียสี่เอานะฮะ
เอาตายนะ โอ้ไอลิไอลิไอลิ อ้าวอ้าวกลางก็แตก อ้าวอ้าว อ้าว what
โอ้การไหลของเวลาครับและทำให้ดีแท็กทารอนเสียเปรียบหนักฮะและขึ้นมาด้านบนแฮปปี้อยู่คนเดียวจะกันอย่างไรโอ้แล้วมี creep อยู่ตรงนี้ครับเอเลสมาครับเป็นความหวังของหมู่บ้านครับแต่ว่าเอเลสครับก็ไม่ได้มีเลือดที่เยอะมากครับแล้วจังหวะนี้ยิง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 ครับ creep creep หมด
เอ้ย เวฟหมดเวฟหมด
creep หมดครับเอเลสใจเย็นๆใจเย็นๆครับถอยกลับมาก่อน
ม็อบน่าจะคุ้มแล้วครับกลับไปเอาป้อมกลางนะ
เอาแล้วกลับ
จะใส่นะนะ
เอ้ยจะไล่เยคุมาตรงนั้นครับและยัด skill ใส่ครับเหยียบไปแล้วครับเยคุครับและลำใส่มาจังหวะนั้นครับลง
เออเออ เขาเหยียบไปแล้วนะ
skill ทุกอย่างเก็บเยคุได้แต่เขามีก่อเกิดเล่นตายเวยๆครับเลือดเหลือน้อยครับโอ้และโทนี่มี
เอ้ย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 เซนตาย
skill damage ครับเอเลสยังอยู่นะแต่ว่าข้างหลังต้องระวังโอ้โหและยิงไม่ครับไอปอสโฟอยู่กลางวงครับและโท้นี่กลับฮะโอ้แต่ว่าตัวของเอเลสครับไปดันด้านล่างแล้วนะครับ
โอ้ยเยคูเยคูเยคู เอ้า โอ ไม่เร็วไม่เร็ว
อ่าไม่ได้เข้า fight ต่อนะครับส่วนตัวแฮปปี้มาช่วยนะครับเพื่อนร่วมทีมครับโอ้แล้ว warp กลับบ้านทั้งคู่
ไม่เร็ว เกมจบนะครับ
เอาและ เอ็น ที เอ็น ซี ไปรับใส่เสร็จครับและเลือกที่จะกระโดดใส่ไปจังหวะนี้ครับแฮปปี้ครับยืนสูงๆครับและตัวเควินครับมาดันใส่ครับเอเลสต้องถอยครับและพยายามจะยิงจากด้านหลังแฮปปี้ตายลงไปครับเซ้นครับยังคงอยู่และยังอยู่กันครบครับ
โอ้โหโอ้ โอ
MOP ฮะ
เอาแล้วครับ
รอจังหวะครับดัน creep เข้าครับและใครจะกล้าออกไปกันครับคาวายรอจังหวะและยิงกันเป็นกลุ่มก้อนและเอ็น
อุ้ยหายเลย
ที ซี หายไปก่อนเป็นคนแรกโอ้ไอบอสโบนะครับก็ยืนมันไม่ไหวครับเอเลสครับพยายามจะเคลียร์ออกแต่ว่าตัว
ไอ้ป๊อตโดนโถม
creep ยังอยู่กันครบครับ MOP ก็เช่นกันโทนี่ไม่รู้จะทำอะไรครับพยายามจะไปดันอยู่ด้านหน้าครับเอเลสรับได้จนจบก็จริงแต่ก็โดนจบเกมไปเช่นกันครับ MOP นำสองต่อหนึ่งเกม
ครับผมขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งครับผมในเกมนี้ม็อบเล่นได้ดีแต่ม็อบก็ฟาร์มมากเลยนะม็อบที่หยิบมาฟาร์มเหมือนกันนะครับ สกัดอันเลนเงี้ย late game เก่งไวโอก็เก่งนะครับนี่แหลก late game ก็เก่งเหมือนกันโดยที่มี มีคนดักอยู่พุ่มนั้นนะครับส่งหมูพีไปอ่าจุ๊บตุ๊บตบตบพอเล่นตามมายำก่อนเลยครับอย่างที่เห็นครับอย่างที่กลัวแล้วเกิดขึ้นจริงฮะแล้วนี่เอาหน้าจุ่มครับเอาเอ้แล้วงัดมาต่อครับเจอหน้าต่อแล้วจับมาครับเมจิกเรเซนก็ไปแต่ว่าโทนี่ล้างท้ายไว้อย่างนี้ใต้สิครับ เอาเล่
ครับถ้าไม่มีไอบอสโบ
หลอดครับเนี่ยต้องใช้ไอ้บอสมาช่วยครับเสียสละครับผมปันเทสตาใช้ไปแล้วครับด้านหน้าโอ้แต่รับ damage ได้ไม่นานครับผมแล้วก่อนไปเอ็นทีซีเข้ามาด้านหลังเดอะบอลเลอร์ลงไปโอ้โหแล้วเข้าไปเต็มเต็มข้อครับถามว่าอร่อยไหม
อร่อย โอ
อา
้
โร
ย
เลยเห็นด้วยครับ เอ็น ที เอ็น ซี หลุดมาไม่ได้ข้างล่างครับนี่ครับ You shall not pass ครับผมไม่สามารถข้ามไปได้ตรงนี้มีด่านตรวจแล้วไดหาเยคูบอกจะไปไหนโอ้โหหิวหิวข้าวเหลือเกินโอ้โห skill ว่าวไปดอกนึงเฮ้ยเดียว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 ไม่น่าจะดีมั้งโอ้โหไม่ดีจริงๆด้วยแหละวัยรุ่นนะไปก็ไปอ่าแลกได้โอเคตอนนี้ตายได้ยังไม่ตาย Desperate Duel Bunny Kiss ยื้อยังไม่ตายเวนอมเดินออกไปและนี่เดินออกไปและนี่คือเวเลสครับท่านผู้ชม
อย่าบอกนะรอด อย่าบอกจากจะตายนะครับฆ่าเขาได้เอ้ยข้างบน
เฮ้ยข้างบนอ้าวเร็วขึ้นอีกฟันกันไปเร็วขึ้นอีกสิงยืมหน่อยยืมหน่อยโอ้โหเดนแอนด์เซนบอกเลยตายนะครับผมตายแน่ วัยรุ่นข้างล่าง
ของข้างล่างข้างล่าง
โอ้เดอะบอลเลอร์เข้ามาอัดนี่แหละนี่ไง assassin ที่แท้จริงแต่เหวยมี flick แต่มี flick ปรากฏว่ามีปลาที่สไลด์ตัวเข้ามาโอ้โหแล้วทำให้เธอวิ่ง
ปกติเนี่ยฮีโร่เซนเนี่ยจะต้องรอฟาร์มแต่เขาเล่นเดินขึ้นหน้านะครับทำให้
เอ้ยโอ้โอ้ทันไหมยืมหน่อยเอาออกโอ้โหแล้ว
มาอีกแล้ว
flick หนีแต่เขาบอกไปไหนนี่ไงล่ะโอ้ยมาแบบว่าเขียววีสาม
โดนไปดอก
อ่าบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวโอ้โหแล้วโดนจับจะเข้ามาฝืนเคลียร์มันยากหน่อยแต่ร็อกชิวก็ไม่พอ
เข้าได้แต่นายอย่าออกไปเห็นร่างทรงไหมเมื่อกี้แตกสลายใจ
นานไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้าหาญหิวหิวหิวนี่ขอได้ข่าวว่าห้าวมานานแลกด้วยวิญญาณของเจ้า
เฮ้ย สไลด์มาแล้ว
วิญญาณของเจ้าน่ะเป็นของข้าโอ้โหมันเรียกว่าบุกลืมบ้านกิ้งลืมบ้านเลยครับโอ้โหเรียบร้อยข้างล่างไปครับ tower แตก เอ็น ดี ซี เข้ามาหมับก็ไปหนึ่งดอกครับผมเอาเทนเจเกอร์ก็ไปกดตัวแข็งแล้วเซนต้องรีบกลับไป regen แล้วคาวายเดินเก็บไปปั๊มตรงกลางก็มาต่อแมสเลชั่นกับฟริกเกอร์มาตัวนี้หลบไปได้ก็จริงแต่ว่าตอนนี้อุปสรรคกำลังถาโถมเหลือแค่สองคนห้าวิเควินก็จะเกิดเข้ามาผลักหนึ่งจีด้วยเดอะบอลเลอร์ครับหลังจากเข้ามาแลกแต่โดนจับโดยรปภโทนี่เข้ามาจับเข้ากุญแจมือ
ตีเสมอมาสองสองโดยดีแท็กทาลอน เอาครับพันมาเช็คหรือว่ามาเปิดก่อน
ว้าว รอสักนิด รอสักนิดเนาะ
อ่าอย่างที่ตอนแรกที่เขา flicker มาหรือว่าเป็นจังหวะดักจับใครสักคนที่พยายามจะเข้า
ได้แล้วเขาไม่ตายนะครับ แต่ผมไม่คิดว่า MOP จะเป็นฝ่ายเข้านะครับจะเป็นฝ่ายเดทารอนเลยแหละที่จะเล่นใส่เขานะครับ
คาวายครับเกือบจะตายครับเมื่อกี้แต่ขากลับมาครับคดีพลิกหมูพีโดนเก็บไปก่อนเฟิร์สบัตครับมาจากเซนนะสามเช่นกันครับกำลังจะแลกสิ่งก่อสร้างแต่
โอ้แย่งได้ด้วย ขากลับครับ อ๋อ
เอ็น ที เอ็นซีใช้
แข่งครับ
skill แข็งกดครับเคลียร์ creep ออกทั้งหมดและ
เคลียร์ได้ไหม ได้โอ้ยโอ้ย
หนีครับโอ้แต่ว่าเขา ulti ตามมาครับเก็บได้ก็จริงแต่หมูพีมาจากด้านหลังขอแทงอีกทีโดยหมูพีเก็บเควินและข้างล่างครับคาวายคาวายบอกหวายไม่ไหวครับแต่แล้วตรงนี้ก็ตายข้างล่างก็ตายครับตายสองที่พร้อมๆกันครับดีแท็กชาลอตได้เปรียบ
โอ้ยหมูพี่หมูพี่ โอ้ย เออ ต่อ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  ทิมดิ เอ อ โอ้ โคตรขู่อะจังหวะนี้การเติมของหมูพี่กับซิแล้วทิมทีนึงเออ
ทีมใส่ไปครับโอ้โหนี่ครับเป็นทวนปราบปีศาจไปดีว่ามันไกล และ เอ็น ที เอ็น ซี โซโล่ใส่ไปตรงนี้แต่โดนกลับมาครับหมูพีมาแทงครับและดู
หมูพีมานะ จ้าเอ๋
damage แรงมากครับ ultimate โดยหมูพีโอ้และตัวของโทนี่ครับโดนก็จริงแต่ว่ากดซิปโรมาแล้วมีไอคอนใช่ครับ
เนี่ยเรียวมะ ไปแล้ว ตายนะเนี่ย อายา ป้อมแตกก่อน
แต่แต่แต่โทนี่มาอยู่ตรงนี้ครับรอจังหวะโอ้ช่วยไม่ทันครับมันเร็วเกินไปได้ป้อมไปก็จริงแต่ว่าโทนี่
ฟับ ไปไหม ไปแล้ว
ไม่รอดเอเลสไม่รอดครับโทนี่ไม่ทันได้คิดครับว่าจะช่วยทันนะ
แข็ง
โอ้แต่ตรงนี้ครับหมูพี่กำลังจะตายแต่กลับมาโดนแทงสวนกลับไปครับ
โอ้ย ไอ้ซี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 
นี่เอ็น ที เอ็น ซี เข้ามา Mark of the Hunter ครับเพลงดาบปราบปีศาจ
ว้าว just wow
ต้องนะครับดาบแดงยังไม่มีแต่เข้าไว้ไม่มีป้อมแล้วโทนี่ครับมาบุฟเฟ่เพื่อนกินให้อิ่ม
เอาโดนด้วย โอ้โห
เอาให้ไปเต็มที่
ตั้งโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ
โอ้โหแต่มันไม่แรงเท่าที่ควรครับมันไม่ได้ฟาร์มเลยนะและเข้าไปกลางวงตำรวจไอทีซีแล้วเก็บไอ้เหวยๆไปได้โอ้โห
เอาแล
เอาแล้วครับต้รงกลางครับดันกลับเข้ามาโอ้ยและดูครับนี่ฮะเมื่อกี้
ว
creep หลอกอันนี้ creep จริงและเข้ามาโจมตีทุกอย่างครับยัดทุกทีครับและดูข้างหลังเอเลสครับยังฟรีพร้อมกับไอปอดโปแบบนี้และเข้าไปใช้
ของจริง ยีน่าหาย เอาล้ำล้ำ
skill จบแน่ๆแหละโอ้โหเซนโดนเป็นคนสุดท้ายครับมีเพียงแค่เหวยๆอยู่รอดอยู่คนเดียวโทนี่ครับบอกเลยเอเลสเจ้ายิงเหวยๆไปนะครับฉันจะพาเจ้าไปจบบ้านไวๆและใช้
โอ้ ย โอ้ ย
skill ทุกอย่างเหวยๆรอดไปก็จริงแต่ว่า
เอ้ย
creep wave ต่อไปมันกำลังจะมาและอีกยี่สิบกว่าวินาทีบอกเลยว่าไม่น่าจะทันสำหรับเหวยๆกับการการสิ่งก่อสร้างครั้งนี้เขาจะต้องมี damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เว็บเว็บ ทัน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  จบได้จบได้
ในการเคลียร์ wave เคลียร์แต่มันเคลียร์ไม่ไหวขึ้นนำสามต่อสองดีแท็กชลอนเป็น
เออ
grand final point ของเขา
อีกหนึ่งแต้มเท่านั้นครับในการเข้าไปการันตีรองชนะเลิศและเข้าไปสู่รอบ grand final ครับดีแท็กชาลอนฮะ คนเนาะก็ชมทุกคนแหละนะครับทำดีทุกคนนะครับ
โอ้บอกเลยว่า คนทำดีอ่าแล้วก็ที่ดีที่สุดคือหมูพี
โคตร timing อ่ะ
เออมาเป๊ะมากคือแทงสวนแทงสวน
นี่นะ
อ่ะมาเห็นกันครบสิบตัวละ ในเกมนี้ มาดี
โอ้เขาให้ครับผมไปไหมฟิกไม่มี flick ด้วยนั่นไงไป disturb ครับหันไปดูปุ๊บอ้าวไม่มี flicker นี่นะ
เดินเดินแว่เดินขู่ครับ
ไม่ไม่เอาเลยนะเอาไม่เอา
เออเดิน
อ่าหนึ่งดอกเลยไหมล่ะเอาปรับเขาให้เอาหลอดมีด้วงมานะด้วงกำลังมาโบ๊ะเข้าไปปรับเข้าให้ครับบอลเริ่มเข้ามาจังหวะนี้ก็จริงแต่ว่า flicker มีใช้ไปก็จะไม่ทันแล้วครับ
ไหมนะครับพอเล่นกัน
โอ้โอ้โอ้ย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 ทำเป็นเล่นไปนะตายได้นะเซนน่ะ
ตายนะ
โอ้โหผัดกันแท้งแต่เลือดมันเด้งเลือดมันเด้งโอ้โหแล้วดูครับแล้วถึงก็มาหนึ่งทีเอ้ามีด้านหลังนะครับกับดักรอไว้ฟิกเข้ามาจับดอกไปสองตัวโอ้โหเพลงนี้เหวยเหวยนี่ไงล่ะอยากเล่นจัดไปวัยรุ่นเอาโมงสวนเข้าไปพยายามจะ make play ใส่แล้วเข้ามาเป็น double kill ครับนี่ไงล่ะแย่ขึ้นใช่ไหมและโดนสวนมาเอ็นทรานซ์ครับผมเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวนะเอางี้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
what โอ้โหอย่างนี้เอาเหมือนมั่นใจซิมากเลยเอาเข้าใจนะครับโอ้
เคลื่อนที่
แล้วการจะสวนเลยครับเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแต่วิกฤตมันจะมาแล้วตั้งโล่เข้ามาเปิด barrier แล้วด้านหลังมีด้วงบอกฉันมีนาฬิกานาฬิกาแห่งความยืดยาวนะครับลองใส่ขึ้นมาตรงนี้เป็น double kill แล้วเจเนซิสดัชเข้าไปที่กลางอกของเซริก้า
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางอีกแล้ว
โอ้โหยังอีกนี่ขึงมาต่อคิดถึงเราไหมเราเพิ่งมาจากข้างบนสวัสดีดาวโลกมาไปโอ้โหตายยากจริงๆโอ้ยขออีกหน่อยนึงแหละอ่า
แต่แต่ดึง
เลยนะครับไม่งั้นนี่คาวายจะโดนแคมป์แบบนี้แล้วไปเล่นตรงกลางต่อแคมป์บนเจอกลางครับโอ้โหการอ่านเกมเควินไอ
เฮ้ย
เลขเด้งใช่ผมไปเงินมันเด้งจากไหนวะโอ้โหแล้วมาต่อตรงนี้คาวายโดนคาที่ครับคาไม่คากดแข็งถ่วงเวลาได้สวยเซนยังวิ่งตะบัดออกไปครับผมโอ้โหแล้วสแตนลีย์ไหนยังเบรกไว้ก่อนใช่ผมก็งงว่าเงินมันมาจาก
อ้าว สามร้อยไอคิวอะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วไปยังโอ้โหนี่ไงล่ะช่วยได้ไหมช่วยตัวเองก่อนละกันโอ้โหจับขึงแล้วดึงขนแล้วได้มาแถมของแถมไปเยคู่บอกนี่เดินมาขู่ก่อนนะ
นี่ยื้อได้ก็จริงครับแต่ว่า cooldown มันต่างแล้ว
อ่าอ่าอ่าเอาแล้วเข้าข้างหน้ามาต่อเอาใส่แล้วครับเอาไปหาเอเลสเอเลสบอกภัยธรรมชาติถาโถมโอ้ใครก็ได้ช่วยทีโถนี่ช่วยไปตั้งแต่ดูดวงนะจับมาก่อนเยคุโดนตายไปกันแล้วโบกคู่เลยครับโอ้โหเป็นคนคู่นะครับด้านหน้ามาต่อเควินลงไปดอนแล้วมาต่อโดดเข้าไปใส่ในจังหวะนี้แต่มันบอกเลยว่ายากแล้วด้านหลังมันดับเบาแล้วจากสังฉีโอ้ my god คาวานเนี่ยทำอะไรลงไปโอ้โหจังหวะที่สวยจริงแต่ยื้อยื้อแล้วปัดแต่เพนี้ม็อบเข้ามาจริงๆ
โอ้การไหลครับ triple kill จากคาวายครับและเข้าลึกเกินไปหยุดเกมเลยฮะ
คาวายก็ไหวตัวทันโอ้โหปฏิกิริยาดีแล้วแถวหลังครับมาแล้วคอมโบแบบนี้ยิงดึงดังเข้าไปแล้วลูดใส่ก่อนอ้าวแล้วไหวๆตายก่อนเลยแล้วเซนยังไงโดดเข้ามา reset หนึ่งแล้วโถมหน้าเข้ามาต่อตัวนี้โอ้
โอ้ยหยุดเกมอีกแล้วครับแต่รอบนี้โอ้เอเลส
อะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นที่เอเลสนะฮะจะทำให้การตั้งเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตอนไหนอะไรยังไง
เอาแล้วเอาภาพตัดไปเควินตายนะครับน่าจะเป็นจังหวะฉีดเลเซอร์ไปเมื่อกี้
อ่ะ อ่ะหมูพีแล้วตั้งโล่มานะครับปิดป้อมมาโมงใส่ไว้ๆก่อนไว้ๆต้องเข้าไปดันให้ครับแล้วตัวแข็งเข้ามาฟิกเข้ามาจะจับแต่เขารู้ทันเอเลสจากสไลด์ตัวถอยไม่ได้ก็เลยไว้ๆตายไปก่อนแล้วคนที่ต่อมาด้านหลังถอนไปสองตัวอย่างโทนี่มาจับมาคุยกันหน่อยมาด้านหลังหมูพีมาขอสัมผัสอ่ะฉันตายฉันตายแต่ฉันไม่สนใจฉันมีเกิดฉันมีแข็งนะครับโอ้โหแล้วด้านหน้าเหลือแต่เยคุคนเดียวแล้วเขาบอกขอไปแล้วกันไปก่อนแล้วกันรอบชิงนะนะครับโอ้โหไป้แล้วเรียบร้อยครับผมสำหรับด้านดีแท็กทารอนโอ้โหมีการซาลูดบุรีรัมย์ไปทางทิศท้ายแล้วไปสู่
เฮ้ย เอ ย
grand final ดีแท็กทารอน
โอ้ congratulations นะดีแท็กทารอนครับชนะด้วยสกอร์สี่ต่อสองครับ กับเกมที่เราก็เห็นกันอยู่ว่าเขาได้เปรียบครับแม้ว่าจะมีการหยุดเกมอยู่บ้างแต่สถานการณ์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไป
การันตีรองแชมป์ฮะ
และ ใช่การันตีรองแชมป์แล้วสำหรับดีแท็กทารอนครับและ recap ช็อตสุดท้ายกันนิดหนึ่งหมูพีครับ
เป็นไงฮะ
นิ้วเร็วมาก
ยังไงฮะ
นะฮะเมื่อกี้เห็นไหมเขากด Mark of Frost ครั้งแรก และกดแข็ง และอยู่ต่อหน้าเยคุเยคุบอกว่าอ่ะอย่างน้อยฉันก็ดึงหมูพีไว้ตรงนี้ได้และฉันอาจจะฆ่าได้ด้วยฆ่าได้จริงแต่หมูพี